ผมโกทีวีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนบุกเกมนะครับ กดเข้านี้ไปเลยนะครับ เริ่มแรกเราต้องใช้แอปนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะครับ ผมจะส่งแอปนี้ให้เพื่อนผมนะครับ แล้วกดส่งไปเลยนี่นะครับ เด็กเอนะครับ <laughs> นี่ครับ มันก็จะเสร็จแรกเสร็จแค่นี้นะครับ นี่ครับของผมมันรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มันจึงมีแบบนี้นะครับ นี่นะครับ กับผมก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ